สวัสดีสาวก Counter Side ทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ หลังจากที่ทาง Counter Side นะครับได้อัปเดต patch ของ New Origin นะครับในเซิร์ฟเวอร์ SCA เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีหลายๆสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูด 1 อย่างนะครับที่สำคัญมากๆนะครับใน patch New Origin นะครับที่ทุกคนต้องรู้นะครับ นั่นก็คือการอัพขั้นตัวละครนะครับ การอัพขั้นตัวละครเนี่ย ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกม Genshin Impact นะครับ มันก็จะเหมือนการที่เราปลด ตัวละคร C1 ไปถึง C6 นั่นแหละครับ ก็จะได้ stat เพิ่มมากขึ้นนะ แต่ว่าของ Counter Side เนี่ย มันก็จะไม่ได้โกงอะไรมากนะครับ เหมือนกับ Genshin Impact นะ แต่ก็มีผลกับ เกมเหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ แล้วก็จะสอนวิธีการปั๊มแกนขาวด้วยนะครับ โดยใช้วิธีการอัพขั้นนี่แหละ เอาละฮะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะไปที่การจัดการตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ไปที่ตัวละครของเราเนาะ นะครับ เราเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ มันจะมี ตัวตรงเสริมพลังหน่วยรบนะครับ เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ เดิมเนี่ยมันจะเป็นการอัพเลเวล110 อย่างเดียวเนาะ นะครับ แต่ถ้าเกิด patch New Origin เนี่ยมันจะมีตรงนี้มานะครับ เขาเรียกว่าอัปเดตเชิงยุทธวิธีนะครับ ผมเรียกง่ายๆว่าการอัพขั้นแล้วกัน เพราะว่ามันเรียกยากเหลือเกินครับ อัปเดตเชิงยุทธวิธีเนี่ยนะ ตรงนี้ครับมันก็คือการอัพ C1 C6 ที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ข้างต้นแล้วนั่นแหละครับ โดยการอัพขั้น C1 ถึง C6 ตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันจะต้องใช้ตัวละครที่เป็นตัวละครซ้ำกันเท่านั้นนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างแล้วกัน ผม มีฮิลเด้ซ้ำอยู่นะครับ ผมก็กดตรงนี้เลยครับ ปลดล็อกเลเวลถัดไปครับ แล้วก็เลือกครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นมีตัวละครเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัวที่เราซ้ำอ่ะนะครับมา ถ้ากดอัปเดตปุ๊บเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะอัพขั้นทันที นะ ถ้าเกิดเราอัพขั้นเนี่ยนะครับ ขั้นแรกมันก็จะขยาย damage นะครับ 4% ขั้นที่2นะครับ การต้านทาน damage ที่ได้รับครับจะบวก 4% ขั้นที่3ครับ คืนคะแนนการวางทัพ 4% ขั้นที่ 4 ขยาย damage 2% ขั้นที่ 5 การต้านทาน damage ที่รับนะครับ 2% ขั้นที่ 6 คืนคะแนนการวางทัพ 2% นะครับ ถ้าเกิดเราอัพทั้งหมด 6 ขั้นก็จะได้ความสามารถทั้งหมดมานะครับ ก็ ถามว่าเก่งขึ้นเยอะไหมก็ ไม่ได้เยอะมาก แต่มีผลแน่นอนนะครับในการ สู้กับใน PVP นะ เพราะว่า damage จะแรงขึ้นถึงประมาณ 6% เลยนะครับ แล้วก็ damage ต้านทานเนี่ย จะบวกถึง 6% เลยทีเดียว แล้วก็คะแนนการวางทัพได้ถึง 6% ด้วยนะครับ ก็จะมีการเหลื่อมล้ำกันแน่นอน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนคอนเทนต์ที่แบบสายวานเนี่ยเขา ทำกันนะครับ เพราะว่าตัวเวกเนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันทำยากมากๆนะครับ กว่าจะได้สักตัวหนึ่งมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฉะนั้นใครที่ทำตัวเวกเป็น C6 เนี่ยก็คือต้องใช้ทุนทรัพย์ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ นะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการอัพขั้นนะก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับแค่ใช้ตัวซ้ำเท่านั้นในการอัพขั้นเนาะแล้วเราก็สามารถทำได้ในทุกๆตัวด้วยนะครับตั้งแต่ SSR ยันไปถึง R หรือว่า normal เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการ ปั๊มแกนขาว อันนี้หลายๆคน น่าจะ สนใจนะครับแล้วหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่อาจจะยังงงๆนิดนึงนะครับว่ามันมีวิธียังไงนะครับคือถ้าปกติแล้วเนี่ยการอัพขั้นปกติเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือเอาตัวซ้ำมากินแล้วก็มาอัพขั้น C1 C6 นะครับแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยที่เรานะ ทำการเอา ตัวปกตินะครับแล้วเอาตัวที่เราจะอัพขั้นนะครับเป็นตัวไอตัวสังเวยอะครับเป็นตัวเลเวล110เมื่อไหร่ เขาจะมีการคืนแกนขาวขึ้น สมมุติว่าผมเอาฮันโซลิมนะครับเลเวล1นะ แล้วก็ใช้ฮันโซลิมเนี่ยที่เป็นรีอาร์มนะครับ เลเวล110นะเนี่ยมาทำการอัพ ขั้นเป็น C1 นะครับ พอกดไปตรงนี้จะเห็นได้ว่า มันจะขึ้นมาครับว่าเขาจะคืนของนะครับ ของตัว Rearm ที่เราเคยทำเอาไว้ สังเกตเลยว่าจะได้แกนขาวนะครับถึง75เลยนะครับแล้วก็ บอกนิดนึงว่าหลังจากอัปเดต Origin แล้วนะครับ เลเวล100ขึ้นไป102ไปถึง110เนี่ย จะไม่ใช้ตัวละครซ้ำแล้วนะครับจะใช้เพียงแค่แกนขาวเท่านั้น เท่ากับว่าพอเราอัพตรงนี้ไปถึง110เนี่ย มันอาจจะใช้แกนขาวประมาณ15แกนนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้แกนขาวคืนมา60อัน ดีไหมซึ่ง60อันตรงนี้เราก็เอาไปอัพทำ110ตัวอื่นได้ นะครับนี่แหละเขาเลยเรียกว่าสูตรการปั๊มแกนขาวนะครับซึ่งสูตรการปั๊มแกนขาวเนี่ยมันทำได้ SR อะไรเงี้ยทำได้เลยครับเพราะว่าเป็นตัวละคร SR เนี่ยมันเป็นตัวที่เราสามารถฟาร์มได้ นะครับ แต่ตัวละคร SR เนี่ยจริงๆก็ทำสูตรนี้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันหาตัวซ้ำยากไง เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมกันนะครับส่วนใหญ่เขานิยมการทำตัว SR กัน นะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับแกนขาวมี342นะ ผมก็จะใช้ตัว Rearm นะครับของฮันโซริมนะครับที่ทำเอาไว้นะครับเป็นตัวสังเวยเลยนะ กดไปครับจะได้คืน75นะอันนี้บอกนิดนึงนะครับ สามารถทำได้แค่50ครั้งเท่านั้นนะครับทุกคน50ครั้งเท่านั้นนะครับกดไปครับ โป้ง ได้ของคืนมานะครับเงินทุกอย่างได้คืนมาหมดเลย นะครับสิ่งที่เราทำในการอัพรีอาร์มอ่ะจะได้คืนมายกเว้นไอ้พวกไอ้เขาเรียกว่าแกนสีแดงอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือสีฟ้าสีเขียวอ่ะที่ตอนทำรีอาร์มเนี่ยอาจจะได้คืนไม่ครบนะครับแต่ตรงนั้นมันหาง่ายนะครับที่สำคัญคือแกนขาวนะสังเกตว่าพอ กินเรียบร้อยก็คือขึ้น C1 ไปนะครับ ตรงนี้ผมเสริมนิดนึงนะครับ ถ้าเราตัวที่เป็น C2 หรือ C3 มากินเนี่ย จะไม่คืนตัวให้นะครับ คือสมมุติ C2 C3 เนี่ยคือเราเอาตัวซ้ำมา 2-3 ตัวมากินใช่ป่ะ มันจะไม่คืนตัวซ้ำมาให้แล้วนะ ฉะนั้นระวังด้วยนะครับตรงนี้นะ เอาล่ะ โอเค จะเห็นได้ว่าแกนขาวเราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เดิม 342 กลายเป็น 417 นะ นี่นะครับก็เป็นวิธีการปั๊มแกนขาวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะอัพตรงนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันใช้แกนขาวเท่าไหร่นะครับ ของตัวละคร SR นะ นี่จะทำเป็นเลเวล110 นะครับ อันนี้ใช้ 1 นะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ใช้ 2 นะ กลายเป็น 3 แล้วนะครับ
왜 공간에게 잘해주는 거지?
ใช้ 3 อันนี้อีก 3 นะครับ
혹시 공간의 위험한 매력을 만나기라도 했나?
กลายเป็น 6 แล้ว นะ 6 นะครับจะขึ้น 108 ใช้อีก 4 ครับ เป็น 10 อันครับ 10 อัน ขั้นสุดท้ายใช้ 5 ครับ ใช้ทั้งหมด 15 อันด้วยกันครับทุกคน ตอนนี้เราเลเวล110 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้แกนขาวไปทั้งหมด 15 เท่ากับว่าเราจะได้กำไรแกนขาวต่อการทำแบบนี้ 1 ครั้งเนี่ย 60 อันด้วยกัน ทีนี้มีอีกหนึ่งคำถามว่าแบบพี่ครับพี่ครับ ไอตัวพวก rearm อะ เวลาทำ rearm แล้วเนี่ยมันใช้ skill อะพี่ มันใช้ skill มันต้องใช้เศษตัวละครแล้วนะ มันจะคุ้มอะครับพี่ บอกเลยครับว่า New Origin ครับไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้เศษตัวละครแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพ rearm ให้เสร็จสรรพเลยนะ เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพแล้วก็ทำ rearm ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ จะได้ครบจบไปเลยนะครับ เห็นกันจะๆคาตากันไปเลย
국점 결사대 약자는 국점 결사대
อันนี้เราก็ได้ฮันโซลิม 110 มาแล้วนะครับ เราจะทำ rearm นะ rearm ก็ไปที่ HQ นะครับ แล้วก็ไปที่ห้องแลบนะครับ ติดอาวุธใหม่ เลือกไปที่ฮันโซลิมนะครับ แล้วเราก็เอาตัวที่เลเวล 110 เมื่อกี้แหละนะ มาอัพ เนี่ย ก็การทำ rearm นะครับ มันก็จะเสียไอ้พวกนี้อีกครั้งหนึ่งนะ แต่พวกนี้มันหาง่ายครับ มันไม่ได้หายากเนาะนะครับ เราอัพไปครับโอเคครับฮันโซลิมกลายเป็น rearm เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่า skill ก็จะกลับมาเป็นเลเวล 10 อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ สิ่งที่คนคาใจสงสัยนะครับ นี่ใช้หรือเปล่า ไม่ใช้เห็นไหมฮะ โอ้โห ใช้เพียงแค่ใบแดงเท่านั้นเอง ซึ่งใครที่เล่นมานานๆ ก็โอ้โห มีจนแบบล้นไปหมดแล้วนะครับ
이론은 완벽하다.
ก็อัพเลยสิครับ รออะไรครับผม
남은 건 실전에서 증명하는 것뿐.
จัดไปครับทุกคน
이론은 완벽하다.
นี
남은 건 실전에서 증명하는 것뿐.
่ สะดวกไหมฮะ โอ้โหสบายมากครับ
이론은 완벽하다. 남은 건 실전에서 증명하는 것.
skill เต็ม อย่างรวดเร็ว แล้วก็มาเสียตรงนี้นิดนึงอีกทีนึงนะครับ ทำเลเวลใหม่อีกทีหนึ่งแค่นั้นเองครับ
결사대 약자는 얼마였지? 국점 결사대 북극점 결사대 약장이 얼마였지? 북극점 결사대 약 장이
โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ
얼마 였 지?
ฮันโซลิมของผมก็ทำ rearm ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้แกนขาวนะครับ มาอีก 60 อันเป็นของแถมด้วยนะครับ ทีนี้มาสรุปกันนิดนึงนะครับว่าสูตรการปั๊มแกนขาวเนี่ยต้องยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลย เราต้องมีตัว rearm ที่ทำมาก่อนที่จะมาเป็น New Origin นะครับ หรือตัวอะไรก็แล้วแต่ทำอัพขั้นเป็น 110 อะไรเงี้ย มาก่อน New Origin จะดีที่สุดนะครับ ไม่งั้นของมันไม่คืนนะ ก็เน้นให้ทำเป็นพวกตัว Rearm กับตัว SR นะครับ เพราะตัว SSR เนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะเราหาตัว SR มา อัพเป็น C6 อีกทีหนึ่งยากนะครับ เพราะสูตรนี้มันต้องสังเวยไปตัวหนึ่ง นะครับ ทีนี้คือ สิ่งที่เราจะได้กลับมาจะได้แกนขาว 60 แล้วก็ของที่แบบเราเคยทำ Rearm จะได้คืนมา แต่สิ่งที่เราต้องเสียไปก็คือเงินในการทำ Rearm และของในการทำ Rearm อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นทีนี้ใครที่แบบว่าอาจจะฟาร์มอุปกรณ์ทรัพยากรมาไม่เยอะพอเนี่ย เวลาทำก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบทำแล้วเอ้ยกลับมาเป็น rearm อีกทีไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ส่วนใครที่ฟาร์มมานานแล้วก็บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าสิ่งของต่างๆที่เราขาดทุนไปนิดนึงเนี่ย มันฟาร์มได้ทุกวันนะครับ แต่แกนขาวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หายากมากๆนะ ฉะนั้นคือคุ้มครับ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับ แล้วก็ทำได้ 50 ครั้งเท่านั้นนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้แกนขาวมามหาศาลมากเลยนะครับ ทำ110 ได้อีกหลายๆตัวเลย นะ ก็แนะนำนะครับให้ทำกันทุกคนนะครับ อันนี้ทำเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีระยะเวลากำหนดนะครับ โอเคก็หวังว่า น่าจะเข้าใจนะครับในวิธีการอัพขั้นตัวละครแล้วก็การ ทำการปั๊มแกนขาวนะครับ คิดเห็นอย่างไรสงสัยยังไงก็คอมเมนต์กันใต้คลิปแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
아빠, 우리 이 게임 같이 해보자. 4인용? 그럼 둘이서 못해? 괜찮아. 내가 3명이 되면 괜찮은 거지? 대신 전기 조금만 더 써도 돼.